สวัสดีค่ะตาแป๋วไปแล้วนั่นอย่าโยนน้องลูกนั่นไงแลมโบ้ โอ้ยน้องนาง <laughs> ไม่เลียวไม่เลียวไม่เลียวคนโยนน้องไม่เลียวเลยไม่เลียวเลยไม่เลียวเลย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะรู้ตัวว่าผิดรู้ตัวว่าผิด
มานี่เลยมานี่
รู้ตัวว่าผิดรู้ตัวว่าผิด
ขอโทษก่อนเร็ว
<laughs> อ่ะขอโทษแม่จ๋าเมื่อกี้เกือบโดนแม่จ๋าเลยขอโทษแม่จ๋าก่อนโอ้ดูโอ้ขอโทษค่ะกราบขอโทษโอ้โห แล้วใครจะโกรธลงพี่พี่ขาแล้วใครจะโกรธลงดูสิคะรู้ตัวเองนะคะว่าผิดเนี่ยจึงทำแบบนี้รู้นะคะเขารู้เลยว่าเขาผิดค่ะโอ้ยดูกำลังใจพ่อจ๋านะพ่อจ๋าปวดท้องให้กำลังใจดีมากเลยลูก <laughs> ให้กำลังใจดีมาก สวัสดีค่ะยามเย็นๆให้น้องนางให้กำลังใจพ่อจ๋านะคะพ่อจ๋าไม่สบายค่ะอาหารเป็นพิษค่ะพี่ๆเรามาดูกันว่าพ่อจ๋ามาขอกำลังใจจากน้องนางจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตอนนี้ฝนก็ยังโปรยอยู่เลยค่ะหกโมงกว่าแล้วนะคะ แต่ฝนก็ยังโปรยตั้งแต่เช้าจนตอนนี้เอ้า เป็นอะไรทำไมฝุ่นตลบมาเลย น้องนางให้กำลังใจพ่อจ๋าหรือยังกอดกันให้กำลังใจยัง ให้กำลังใจกันไหม เอ้า โอ้นั่งลงให้กำลังใจพ่อจ๋าโอ้ดูแอมดูแอม <laughs> โอ้รักกันนะให้กำลังใจพ่อจ๋าค่ะพี่ๆรักรักพ่อจ๋านะโอ้ให้กำลังใจหรือว่าจะจะจะดั้มพ่อจ๋าลงเนี่ย <laughs> โอ้รักรักกันค่ะ โอ้ยบุ๋มเขาจะล้มตัวลงนอนเขาก็ล้มของเขาเองเลยนะคะพี่ๆ <laughs> โอ้ยมีตดด้วย <laughs> ไอ้ ชนเลย บทเขาอยากจะเล่นอยากจะแบบให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ ก็จะแสดงออกมาเองเลยนะคะ <laughs> สรุปให้กำลังใจหรือว่าวิ่งชนนะ <laughs> อ๋อพอแสนทำไมขาที่ห้าโชว์จังเลยลูก อากาศมันให้ด้วยเนาะพี่ๆขา <laughs> อากาศให้บรรยากาศให้ก็อืมเนาะอืม <laughs> เออโกรธแล้วน้องนางโกรธแล้วพ่อจ๋าไม่สนใจดูค่ะ <laughs> รู้ว่าลุงอ้วนอ่าเรียกพ่อแสนโอ้พ่อแสนดูดูดูเป่าไม่สนใจโมโหค่ะ โมโหโกรธ ไม่พอใจ โอ้ ขอครับ น้องนางน้องนางไปจกปากพ่อยังไงแต่อ้วนดูด้วยนะน้องนาง อืม น้องนางดูดูเด็กดูเด็กไม่พอใจค่ะ ดูค่ะเราไม่พอใจ คือเขารู้ว่าลุงอ้วนเนี่ยกำลังสนใจพ่อแสนสุขอยู่นะคะ ดูดูดูความเด็กอ้วนนะคะพี่ๆ <laughs> เขากลัวว่าตาอ้วนเนี่ยจะรัก จะรักพ่อแสนสุขกว่าจะไม่รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเด็กน้อยขี้น้อยใจเนาะ <laughs> ไหนเธอลองนั่งลงซิตาอ้วนว่าเขาจะทำยังไง โอ้ งอแงงอแงงอแง งอแงงอแง ขอกอดหน่อยพ่อจ๋าขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยอากาศหนาวให้กำลังใจพ่อจ๋าจ้ะให้กำลังใจพ่อจ๋านะพ่อจ๋าปวดท้องให้กำลังใจดีมากเลยลูก <laughs> ให้กำลังใจดีมาก <laughs> โอ้ยกอดให้กำลังใจนะคะจากลูกสาว <laughs> เป็นการกอดให้กำลังใจนะคะ <laughs> นะท่าอะไรเขาอีกแล้วนั่น จมูกแมบได้ลูกโอ้ย <laughs> ตาอ้วนโก่งดากแรงแท้ละลูกเป็นแน่มีเสียงออกมาด้วยอยากเล่นกลนะคะ <laughs> มีความสุขค่ะอารมณ์ดี ก็กิจกรรมในบ้านก็จะเล่นกับเขาตลอดนะคะพี่ๆแม่เขารู้สึกเหงา ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่เลยค่ะว่าจะพาออกไปเดินตอนกลางวันเอ้ยตอนเย็นๆก็ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่าฝนยังตกอยู่นะคะ ยังปรอยอยู่เลย อ่ะเราดูขาหลังจะโดนเหมือนแม่นิกเปล่า โดนเปล่าโอ้ขอให้พ่ออยู่ตรงกลางเขาทำไงหนึ่งสองอึดหนึ่งสองอึดหนึ่งสองอึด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  <laughs> โอ้ทีพ่อเนี่ย ดึงมือออกไปทางอื่นเลยทีแม่นี่นอนทับเลย งงมากโอ้วิ่งตามวิ่งตามแล้วค่ะวิ่งตามมาแล้วรอด้วยค่ะรอด้วยค่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋ารอด้วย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  <laughs> วิ่งตามกันอยู่ในบ้านก่อนเนาะพี่ๆค่ะช่วงพายุเข้านะคะ อันนะอันนะ
เออเยอะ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 
บทยาโชว์ด้วยหรอ
เออ
นู่นเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว วิ่งไปรัดพ่อไว้เลยค่ะไม่ให้ไปนะคะ รัดไว้ค่ะพี่ๆ
เอา
<laughs> ความน่ารักของอ้วน นี่ไง <laughs> เจอขาหลังไปหนึ่งแมตช์สิ
อะไรกุ้ง
<laughs> นี่ไง นี่ไง อย่ามาล้อเล่นกับอ้วนนะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเออ
หาพ่อไม่เจอ <laughs> หาพ่อไม่เจอ หาไม่เจอค่ะหาไม่เจอไปไม่ทันไปไม่ทัน <laughs> วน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 เอาวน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  <laughs> อ่าหาพ่อไม่เจอแล้ววะเอื้อ ไปพริบดีนะคะไม่วิ่งตามให้รอบแต่จะอยู่กึ่งกลางกลางค่ะ สังเกตดูค่ะดูค่ะดูวิ่งตาม <laughs> เออหาพ่อไม่เจอแล้วเด้อ <laughs> ไปพริบดีนะคะไหวพริบดีมาก <laughs> โอ้โอ้ โอ้โอ้ <laughs> สรุปให้กำลังใจพ่อหรือพ่อมาให้กำลังใจเนี่ยหืม เขาจะล้มตัวได้หนันตาอ้วน <laughs> เอาละค่ะพี่ๆดูค่ะ <laughs> เขาจะทำอะไรเขาจะเป็นเป็นอะไรเขาจะเล่นได้นั่น น้องนางชอบไอ้นี่ถูงวงตลอดเลย นะคะเฮ้ยเฮ้ย เขาเห็นแลมโบ้เขาเห็นแลมโบ้แลมโบ้ระวังลูกแลมโบ้อู้ยแลมโบ้นี่นี่ อย่าอย่าอย่ามาใกล้เรานะ แลมโบ้ไปไกลๆเลยนะ แต่เอาจริงแล้วนะ <laughs> โอ้แลมโบ้น้องก็อยากเล่นด้วยเนาะ พี่แป๋วไม่ให้น้องใกล้เลย น้องก็อยากหอมเนาะ <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลยเยอะ ตุตะมาค่ะน้องนางอย่าไล่แลมโบ้ลูกสงสารน้องน้องอยากรู้เฉยๆว่าหนูทำอะไร น้องนางไม่โยนน้องสิลูกสงสารเนี่ยน้องมายืนมองเนี่ย ใช่ไหมเรนโบว์ลูก หนูอยากเล่นกับพี่แป๋วหรอคะนี่ไง อืมหนูก็แค่อยากเล่นด้วยเองโอ้โหกระโดดโชว์พี่ๆด้วยไอ้เยอะ โอเค แต่พี่แป๋วเนี่ยไม่ให้หนูเล่นด้วยเลยดูค่ะเขาจะเล่นกับพ่อจ๋าอย่างเดียวเลย <laughs> วิ่งไล่กันไปกันมาอยู่นี่แหละค่ะ นั่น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 เอ้ย น้องนางน้องนางไม่โยนน้องสิลูกไม่เอานะน้องนางเป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วจะไม่โยนน้องลูก ขอโทษค่ะขอโทษค่ะก่อน <laughs> โอ้ขอโทษค่ะยังไง โอ้ขอโทษค่ะ โอเคหนูจะไม่โยนน้องแล้วหนูจะรักรักน้องแล้ว โอเคโอเคไม่ให้อภัยแล้วน้องอยากมาดูเฉยๆโอ้ย น้องก็อยากรู้เนาะว่าเรามีอะไรกันเราคุยอะไรกันนะคะ <laughs> แต่พี่แป๋วนี่ก็จะเฟี้ยงน้องอย่างเดียวเลยค่ะพี่พี่ค่ะ อืม รักรักน้องลูกรักรักน้อง เดี๋ยวน้องนิกแพลนให้พี่ๆดูบรรยากาศรอบๆค่ะ นี่เป็นเวลา หกโมงกว่าแล้วค่ะหกโมงเย็นนะคะ ฝนยังโปรยมาหน่อยนึงค่ะพี่ๆเบากว่าช่วงกลางวันอยู่ค่ะ ฟ้ายังมืดอยู่วันนี้บรรยากาศแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ บรรยากาศจริงๆนะคะยังยังยังเป็นแบบนี้อยู่เลยค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ แต่บ้านตาแป๋วสะอาดนะคะเนาะ ท่าอะไรของเขาอีกแล้วนั่นหืม อ๋อ อันนี้เป็นรอยรอยนี้รอยเท้านะคะพี่ๆ บรรยากาศรอบข้างก็จะประมาณนี้เลยค่ะนี่ แบบ ฟ้ามืดอยู่เลยค่ะ นี่ โอเค อ่ะ ทำอะไรอีกล่ะ <laughs> ทำท่าอะไรอีกล่ะหมูอ้วน เอา <laughs> นอนทำอะไร นอนทำอะไรนั่น นอนทำอะไร ตาอ้วนพุงป่องมากเลย <laughs> ตาอ้วนของแม่พุงป่องมากเลยลูก คนเก่งของแม่พุง โอ้เด้อเด้อ ลื่นเด้อ ลื่นเด้อ โอ้ สุขกายสบายใจเลย <laughs> โอเคค่ะ น้องนาง น้องนางไม่โยนน้องลูก
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรนโบว์อยากมาหาพี่ค่ะ น้องนางไม่โยนน้องลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น้องมาใกล้หาแม่เฉยๆไม่เป็นไร โอเค โอเค อ่ะ เอาน้องนางขอโทษน้องก่อน
ก่อนขอโทษ
ขอโทษข้าก่อน ขอโทษน้องก่อน
กรีดก่อนกรีดก่อนกรีดแล้วกรีดก่อนไหนกรีดยังไง
<laughs> ขอโทษข้ายังไง
ก่อนแล้วกรีดแล้วกรีดก่อน
เดี๋ยวพ่อแสน พ่อแสนคิดว่าแต่เอ่อมีอะไรให้หม่ำนะคะ พี่ๆ หิวหม่ำกันเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตาแป๋วไปแล้ว นั่นอย่าโยนน้องลูก นั่นไงแลมโบ้ โอ้ย น้องนาง <laughs> ไม่เลียว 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 คนโยนน้องไม่เลียวเลย ไม่เลียวเลย ไม่เลียวเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ รู้ตัวว่าผิด รู้ตัวว่าผิด
มานี่เลยมานี่
รู้ตัวว่าผิด รู้ตัวว่าผิด
ขอโทษก่อนเร็ว
<laughs> อ่ะขอโทษแม่จ๋า เมื่อกี้เกือบโดนแม่จ๋าเลย ขอโทษแม่จ๋าก่อน โอ้ดู โอ้ ขอโทษค่ะกราบขอโทษ โอ้โห แล้วใครจะโกรธลง พี่ๆค่ะ แล้วใครจะโกรธลงดูสิคะ รู้ตัวเองนะคะว่าผิดเนี่ย จึงทำแบบนี้ รู้นะคะ เขารู้เลยว่าเขาผิดค่ะ โอ้ยเอ็นดู <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะพี่ๆ บ๊ายบายจ้า